พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE @thaifranchise รวยกระจายแน่นอน
เจาะลึกธุรกิจร้านถูกและดี ที่พึ่งยามหิวตลอด 24 ชั่วโมง เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักร้านอาหารถูกและดีกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นร้านอาหารที่เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงในซูเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์ โดยเมนูของร้านถูกและดีมีหลากหลาย ทั้งเมนูไทย จีน ฝรั่ง ให้เลือกสั่งได้ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเช้าแบบอเมริกัน ซุปประจำวัน สลัดไก่ฮาวายสับปะรด ยำวุ้นเส้น ข้าวผัดหมูไก่ ข้าวอบหมูแบบจีน เนื้อผัดน้ำมันหอย แกงกะหรี่ไก่แบบอินเดีย สเต็กเนื้อนาทีเดียวกับไข่ดาว พร้อมด้วยเมนูขนมหวานและเครื่องดื่มต่างๆอีกมากมาย มาอิ่มอร่อยได้ทุกช่วงเวลาที่ร้านถูกและดี นอกจากนี้ยังเมนูอาหารที่อยู่นอกเหนือจากเมนูในแผ่นกรอบรองอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกยาว 50 เซนติเมตร ซุปหางวัวและอื่นๆอีกมาก แล้วอยากรู้หรือไม่ว่าทำไมร้านถูกและดี จึงเป็นตัวชูโรงของซุปเปอร์มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์ ปัจจุบันมีกี่สาขา และทำไมคนนิยมใช้บริการร้านถูกและดี วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จะนำเสนอให้ทราบเรื่องราวกันค่ะ ร้านถูกและดีมาจากไหน ถูกและดีร้านอาหารในเครือฟู้ดแลนด์กับสโลแกนที่ว่า Everyone Favorite Restaurant จุดเด่นนอกเหนือจากอาหารเองแล้ว ด้วยความที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เป็นที่พึ่งยามค่ำคืนที่สะอาดปลอดภัย ที่สำคัญราคาอาหารรวม VAT include แล้วไม่มีค่าบริการ Service Charge อีกด้วย ร้านอาหารถูกและดี มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่ปี 1972 มีความโดดเด่นตรงที่เสิร์ฟอาหารกินง่าย สบายๆ บริการตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบันมีทั้งหมด 21 สาขาทั่วประเทศไทย และ 1 สาขาต่างประเทศนั่นก็คือสิงคโปร์ โดยเปิดให้บริการวันที่ 18 พฤษภาคม 2561 ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นร้านอาหารถูกและดีในเครือฟู้ดแลนด์ สาขาแรกในสิงคโปร์ ณ อาคารเมเปิลทรี ชั้น 1 ในสิงคโปร์นั้น ร้านอาหารถูกและดีขายอาหารแบบไทย แบบจานเดียวที่เป็นที่รู้จักกันอาทิ ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดหมูกระเทียมพริกไทย ผัดไทยต้มยำ เป็นต้น ร้านอาหารถูกและดีในสิงคโปร์ มีเอกลักษณ์ที่ราคาย่อมเยา และราคาอาหารมีคุณภาพ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ 3.5 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 90 บาท เปิดบริการทุกวันเวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ถือว่าเป็นร้านอาหารที่ขายราคาถูกที่สุดสำหรับค่าครองชีพในสิงคโปร์ สำหรับภายในร้านอาหารถูกและดี บรรยากาศแบบสบายๆ ขายร้านอาหารตามสั่ง แต่เป็นแบบภัตตาคารมักเป็นร้านที่ถูกรูปแบบขายกล่อง ตู้ หรืออาจตกแต่งเหมือนรถบัส รถไฟ คาราวานรถแคมปิ้ง ตามแต่ความครีเอทีฟ ส่วนในข้างในจะมีเคาน์เตอร์ยาวโต๊ะเดี่ยวอีกเล็กน้อย และครัวกึ่งเปิดที่เสิร์ฟอาหารเรียบง่าย ยิ่งไปกว่านั้นร้านถูกและดีบางแห่ง โดยเฉพาะตามจุดพักรถ ปั๊มน้ำมัน หรือย่านที่ชุมชนด้วยพนักงานกะดึก ก็มักจะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง โดยเมนูที่ขายดีตลอดกาลก็คือข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว แม้จะมีเมนูอาหารสไตล์อเมริกันให้เป็นทางเลือกก็ตามร้านอาหารถูกและดี เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักที่สร้างความโดดเด่นให้กับฟู้ดแลนด์ กล่าวคือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งแรกที่มีร้านอาหาร ร้านยา ร้านหนังสือที่เปิดบริการ 24 ชั่วโมงนั่นเอง จุดเด่นของร้านอาหารถูกและดี 1. เมนูในร้านอาหารถูกและดีมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งอาหารไทย จีน ฝรั่ง 2. เปิดบริการ 24 ชั่วโมง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา 3. ราคาถูกแต่ไม่ถึงกับถูกมาก ไม่เก็บค่า service charge 4. ร้านอาหารตามสั่งแบบยกระดับ 5. ทำอาหารให้ดูเห็นๆ 6. น้ำเปล่าเย็นๆ บริการฟรี เติมให้ตลอด ในตอนนี้เชื่อว่าแทบจะทุกคนแล้วที่รู้จักร้านอาหารถูกและดี เพราะมีอยู่ในฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทุกสาขาแล้ว แม้ว่าใครที่เข้าไปใช้บริการในร้านถูกและดีมาแล้ว จะบอกว่าราคาอาหารไม่ได้ถูกเลย ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 60 บาทขึ้นไป เทียบกับเวลาตอนกลางวันสามารถหาร้านอาหารที่ถูกกว่านี้ได้มากมาย แต่ใครหลายคนก็อย่าลืมว่าที่นี่เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมากินตอนกลางคืนจะรู้สึกดีมากกว่า อาหารอร่อย ราคาไม่แพง เป็นทางเลือกให้กับคนหิวยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Thai Franchise Center และช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ